สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายแววมาอ่าเดินขบวนพาเหรดจ้า ให้น้องยุกำป้ายอ่ายายแววอยู่ทีมสีแดงจ้ามื้อนี้วันนี้สู้สู้ <laughs> แพ้ไปแล้วเปตองแพ้เรียบ <laughs> กำลังจะมาตั้งขบวนกัน อืม นี่กะนี่อยู่สีชมพู นี่เจอกัน อันนี้แต่งชุดพื้นเมืองน่าจะเป็นทีมอ่าไอ้ก็โรงเรียนจ้ะเด็กๆ ตั้งขบวนนี่เดี๋ยวก็เดินไป อันนี้เป็นสีชมพูค่ะสีชมพูอยู่หมู่สิบเอ็ดวันนี้เจอกันนะคะ สู้ตายค่ะแต่หมู่หมู่เจ็ดแพ้เรียบแล้วเปตอง
สีชมพูสู้ตาย
สีชมพูสู้ตาย นี่สีแดงกำลังจะมารวมตัวกันจ้ะ แล้วก็จะเดินขบวนกัน มาแล้วค่ะ วิดีโออันนี้คือ อ่า สีแดงเจ้าสีแดงสู้สู้วันนี้
สีแดงเด็ดสลตีเนอะ
เด็ดสลตี <laughs> อันนี้
อ้าวเอามือกอง
ซ้อมหันถึงวันเนาะ
เจ้าเจ้า
ทำมือกอง
กองนี่ขึ้นหน้าขึ้นตาขนาดนี้ มือกองไงอีกอ่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วยค่ะ
ยิ้ม
ชาติ
นี่มันดำโมซี เอาย่างมาเจ้านี่ย่างมาเอา ดังนี้เนาะ นี่เป็นไทลื้อจ้ะ โมซี มาแล้วค่ะ มาห้างมาห้าง ไปกะไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลย
เดินเร็วๆเลยเดินเร็วๆเลย
ไปเรื่อยๆ แถวห้างแถวห้างเอาไปเรื่อยๆเลยเจ้าไปเรื่อยๆเลย อันนี้กับคนสวยประจำบ้านน้องแม่จ้ะ มีสามนาง
คุณถอดมาจ้ะ
<laughs> อ่ะ ถอดมาหมดนะเจ้านี่นะ น้องน้องเอาห่างๆหน่อยตอนนี้ฝั่งไปเถอะฝั่งไปเถอะ เออ อ่าที่ห่างประมาณเนี้ย โอ้ยเนาะก็ธรรมดาแล้วเนาะ
คนอื่นก็ไทยนะ ของมันเนาะ
ไปมันมันทิ้งช่วงเนี่ยพูดมาแฮม ดวงไปแฮมทิ้งช่วง คุณจ้ะ เข้าใจย่างทิ้งช่วง โอเคค่ะ อันนี้หมูเจ็ดนะจ้า ตายตะพูดมาเลยเนาะ
หายไปไหนมันก็เก็บตัว
ผู้ถือธงสีแดงคือ พ่อไพฑูรย์สาขามครับขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงอีกครั้งครับผม
ป่า ครับคือนะครับอันนี้แสดงถึงพลังนะครับเนาะความสามัคคีนะครับ พอครับตอนนี้ไปห้องจะได้สื่อกล่องละอ่า ครับอันนี้เป็นปิ๊กนะครับตะกี้ถังสีอันนี้เป็นปิ๊กอ่ากระเหมาะแบบนะครับเนาะ ขอบคุณไอเดียดีๆนะครับจากหมู่เจ็ดครับทีมสีแดงนะครับเนาะ เจ้าพ่อคำเขียวเป็นสง่าประชาร่วมใจโรงเรียนให้ความรู้คู่วัดร่องแม่อันนี้คำขวัญนะครับ
บ้านรองแม่หมู่เจ็ด เด็ดสารตีมีดีวันตลอดมีดีไว้วันมีดีตลอดใจมักม่วนครับพ่อแม่พี่น้องคร
ชุมชนหลากหลายมากมายอาชีพกีฬาเล่นลีดชีพยืนยาวนานโอเคครับขอบคุณมาก
ับ เมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าสาวสาวสวยงามน้ำใจดีมีวินัยไฟคุณธรรม
ครับผม
ขนาด
ขอบคุณผู้ถือป้ายทุกคนนะครับงามขนาด
ขนาดที่แม่นี่นะเนาะครับงามทุกคนเลยครับ
เออนะครับทีมสีแดงนะครับสดใสนำโดยผู้นำ เพื่อ อ่าต่อไปเป็นทีมอีสานเนาะ อ่าคนกับธงกับงามงามกูคู่กลุ่มคนนะครับเนาะ ทีมอีสานโอ้เอาเพื่อคณะ ไตเลอร์ นะอันนี้คือชุมชนที่เขามีปนปะปนกันไปแต่เขาก็ อ่าอยู่แบบมีความสุขนะครับเนาะ
ครับผมแสดง
ไทยไทยกลางมันก็โอเคครับผมครับ
ครับ แสดงถึงความยิ่งใหญ่นะครับหลากหลายนะครับชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ความสามัคคีสมัครสมาน
อ่าคนเมืองเขาก็มานะครับอ่าขอบคุณอ่าคนถือป้ายสวยๆนะครับน้องแมงนะครับน้องแมงมันปะเนี่ย อ่าจับต้นได้ครับงามขนาดนะครับ สีแดงนี่นักขนาดเลยครับนี่นะครับ มาหมดหมู่บ้านเนาะ บ้านหนึ่งมาหนึ่งบ้านสองมาสองนะนี่ ครับผมเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพทุกปีเนาะ ต่อไปครับสีเหลืองนะครับหมู่ที่เก้ามันบอกคุณแม่ครับ
ครับหมู่ที่เก้าครับผมสำหรับสีเหลืองนะครับนำโดยท่านผู้นำผู้ใหญ่บ้านคือ ท่านสงกรานต์สากรครับแล้วก็
โฟกัสคนถือป้ายเนอร์สีเหลืองนะโฟกัสคนถือป้ายครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่หนึ่งคือนายโสพลจันทร์กำเนิด
คุณเจ๊เหมียวของเรานี่เองจำแทบไม่ได้นะครับสวยมากนะครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่สองคือนายชัยณรงค์แจ่มวัน ครับแล้วก็พูดถึงป้ายนะครับตามที่ครูนิวัฒน์ได้บอกไปเมื่อกี้คือเจ๊เหมียวคือคุณสันติพัฒน์เป็นสำหรับดรัมเมเยอร์ไม้ที่หนึ่งคือนางสาว ณัฐการดาจันสนิทดรัมเมเยอร์ไม้ที่สองคือนางนาตยาเจริญมีและดรัมเมเยอร์ไม้ที่สามคือนางกัลยาพรชาตาดีครับ
ป่า ขอบคุณไอเดียนะครับไปรณรงค์นะนักขนาดนะครับจับไปได้อ่านไปได้นะครับขอบคุณนะครับไอเดียดีๆจากหมู่เก้านะครับ อ่าซึ่งพี่น้องส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณผู้นำนะครับผู้นำนะครับหมู่เก้าประหลวงสงกรานต์นะครับและก็คณะทีมงานนะครับ
ครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่แข่งกีฬานะครับวันนี้ใจแห่งมดนะครับเมื่อคืนเรายังจะมีรำวงต่ออยู่นะครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ มาแล้วครับขบวนสุดท้ายของเราครับตามมาด้วยบ้านทุ่งรวงทองหมู่ที่เก้าเอ้ยขออภัยครับ มาด้วย
หมู่สิบเอ็ด
มาด้วยบ้านรองแม่สันติสุขหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับ
สีชมพูนะครับชุดสวยมากนะครับ
ผู้ถือป้ายคือ นางสาวแคสลินจำนงโง่ดรัมเมเยอร์หมายที่หนึ่งคือนางสาวสุกัญญาธรรมศิริดรัมเมเยอร์หมายที่สองคือนางสาวอภิรมย์เชียงมา และดรัมเมเยอร์หมายที่สามคือนางสาวอุมาพรศรีนวลจันทร์ นี่ครับแค่ดรัมเมเยอร์
ป่ามีลูกเล่นสวยปรบมือปรบมือ ครับเถอะนะครับแสดง
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวถ้าตอนกลางวันได้กินน้ำชาไปแล้วยิ่งกว่านี้นะครับสีชมพูนะครับ
ทีมทีมสุดท้ายมาแห้งขนาดเนาะสีชมพูนี่นะ
สำหรับมือกลองของเราครับท่านที่หนึ่งคือนายณัฐวุฒิฐานาราชท่านที่สองคือนายกฤษกรนามเจริญท่านที่สามนายสังคมใจเย็น ท่านที่สี่นายธีรนัยสอนทิพย์
ครับ
และท่านที่ห้านายภูนศักดิ์ศรีคำ และผมแอบเห็นครูเสกนะครับโอ้โหมาอย่างรอเลยครับวันนี้
ก็ ครับอ่าพลังนะครับของพี่น้องหมู่สิบเอ็ดนะครับสีชมพูสดใสมากนะครับ แล้วก็ พลังไปซ่อซื้อเสื้อใหม่เห็นกันนี่พลังมาเหมือนหมูนี่รักซื้อในนี่นะเออ
เป็นวิดีโอจ้ะ จ้ะ แม่เดินขบวน
เปิดงานกีฬาสี สีแดงสู้ไม่สู้
สู้
อีกาสีเหลืองสู้ไม่สู้
สู้
ไก่เนาะบ้านไก่ นักกีฬาพร้อมกอดอกกอดอกกันกอดอกเออกอดอกก่อนห้ามโกงนะครับห้ามโกงกันเล่นน้ำมันอีบ้าเดี๋ยวก่อน เอาคือได้เนาะ โอเคกอดอกกอดอก อ่ากอดอกเอออีบ้ากอดอกอ่ะสีแดงเนี่ยกอดอกอ่ะ ย่อครับย่อย่อ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ไปเลยใส่อยู่ได้โอ้ยรอลองหน่อยแล้วรอลองหน่อยแล้ว
ใส่เลยจ้า
เออต่อแม่ครับเอาใส่แล้วใส่ก่อน
เอาใส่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 
ใส่แล้ววิ่ง ใส่แล้ววิ่ง
ไปเลย
ใส่แล้ววิ่งครับไปแล้วครับครูแม็กครูแม็กไปครูแม็ก
อะไร
ครูแม็กแซงแล้วครูแม็กเอ้ย
อะไรค่ะ
ครูแม็กเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนให้ป้าวันแล้วสีฟ้าก็เปลี่ยนละ สีฟ้าก็เปลี่ยนละใส่ก่อนนะ ใส่ก่อนแต่งตัวดีๆก่อนเขาจะออกจากบ้าน แต่งตัวดีๆงามๆก่อนเออหมวกก็เล่าไปก่อน ใส่ดีๆเอาละครับผม ป้าวัน
ไปใส่กัน
ป้าวัน ป้าวันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเนาะ ไปเปลี่ยนก่อนดิจ่าชาติจ่าชาติใส่สิ้นมาจ้างก็จ้างก็ทอดก้าจ่าชาติ จ่าชาติไปแล้วจ่าชาติใส่เสียจะได้ละ จ่าชาติตอนนี้สีฟ้าแล้วจ่าชาติมาแล้วจ่าชาติมาแล้วมาถึงไปครับ สีชมพูครับไปแล้วครับ ใส่ดีๆป่ะสีฟ้าใส่ดีๆสีฟ้าใส่ดีๆป่ะใส่ดีๆใส่เสื้อดีๆ ไปแล้วสีชมพูลูกไหนมาสีชมพูลูกไหนมา
ไปเลยไปเลยไปเลย กลับไปเลยเนี่ยไป
มาก่อนหมูให้แน่ตะกี้สีแดงนะสีแดงขอเสียงหน่อยเลย
น้ำแข็งจ้าอันนี้อุ้มน้ำแข็งเล่น
โอเค ขอบคุณ ขอบคุณมาก
ไปไปให้ถึงไป
คุณครูดอมครับ
ถึงเส้นชัย
เอาของมาไว้ที่เดิม
ครับ ขอบคุณ ถ้าได้ที่หนึ่งนี่เป็นหน้าเป็นตา
กางเกงในวิ่งจ้ะเอาไปเลยใส่เลย
ใส่แล้ววิ่ง มาใส่มาต้องวิ่ง ก็พอ
ว้ายใส่มาได้สักเตี้ย
มันไปติดเกียร์กันละ โอ้สีฟ้าชมพูมาแล้ว สีฟ้าชมพูมาแล้วเข้าใจ บอกว่าจะแน่นอน โอ้โหอ๋อละ พอแซงสีชมพูแล้วพอแซงแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้ายครูเอ็ม ครูเอ็มเฮ้ยดีป้าใส่ข้างนะใส่ข้างใส่ข้างใส่ข้างหนึ่งเดียวนะใส่ข้างใส่ข้างใส่ข้างเอาแซงนะ